ย้อนเส้นทางความสนิทแอฟนนกุล เรียกได้ว่าถูกแฟนๆจับตาเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลหรือชานนท์สันติธรกุลหลังที่มีภาพสนิทสนมออกมาให้ได้เห็นกันเป็นระยะ และในงานศพของคุณพ่อแอฟที่ผ่านมาก็มีนนกุลคอยเคียงข้างและช่วยงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายด้วยงานนี้เลยทำให้แฟนๆหลายคนลุ้นเลยว่าจะข้ามเส้นคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่า และถ้าหากให้ย้อนเส้นทางความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็มาจากละครนี่แหละค่ะเพราะได้ร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์ Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกนำมาสร้างเป็นเวอร์ชันไทยในชื่อ หารักด้วยใจเธอในปี 2565 โดยหลังจากที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็มีความสนิทสนมกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมีการไปเลี้ยงวันเกิดนนกุลย้อนหลังรวมถึงไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันแถมแอฟก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าแม้นนกุลจะเด็กกว่าแต่มักจะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆมานำเสนอตลอดและยังเป็นคนที่ช่วยดึงแอฟจากหลายๆเรื่องด้วย แม้เอาเป็นว่าคู่นี้จะมีลุ้นพัฒนามาเป็นคู่จริงหรือเปล่านั้นก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะส่วนละครของทั้งคู่ที่ถ่ายทำด้วยกันจะได้ออนแอร์เมื่อไรนั้นก็ต้องมารอลุ้นกัน